อ่ะไปต่อกันที่เรื่องของคู่สามีภรรยาข้าวใหม่ปลามันคู่นี้กันบ้างดีกว่า
ว้า ว
แดนวรเวชกับแพทตี้อังศุมาลินนะครับตอนนี้เขากำลังไปฮันนีมูนกันหวานฉ่ำนะฮะท่ามกลางหิมะและอากาศสุดแสนจะโรแมนติกที่ประเทศญี่ปุ่น ก็ทำเอาแฟนๆเนี่ยแห่เข้าไปแซวความหวานของทั้งคู่กันยกใหญ่เลยจ้าหิมะขาวโพลนเลยอะ
อุ้ยอยากไปอย่างนี้ อยากไปอย่างนี้
ล่าสุดแดนก็ได้โพสต์ภาพบรรยากาศทริปฮันนีมูนกับแพทตี้ที่ญี่ปุ่นนะครับพร้อมเขียนข้อความรำลึกความหลังสมัยที่พาแพทตี้เนี่ยไปญี่ปุ่นครั้งแรกด้วย ตอนที่เป็นแฟนกันใหม่ๆนะครับเขาบอกว่าจำได้ว่าพี่พาหนูมาที่นี่ครั้งแรกตั้งแต่เราเพิ่งเป็นแฟนกันใหม่ๆ ตอนนั้นเรายังเที่ยวกันไม่เก่งเลย พี่ก็มั่วๆลากหนูขึ้นรถราง เดินหลงไปหลงมา แต่ก็ยังทำหน้าเหมือนพี่เซียนอยู่ แต่หน้าหนูหงิกแล้วนะตอนนั้น
<laughs>
สุดท้ายพี่ก็จูงมือหนูเดินขึ้นเขามาดูความสวยงามของที่นี่แบบงงๆจนได้ อากาศข้างบนหนาวมาก วันนั้นพี่ก็กอดหนูแบบนี้แหละ ต่างกันตรงที่วันนี้พี่กอดหนูแน่นและนานกว่าเดิมเท่านั้นเองโอ้ย
โอ้ ยพอแล้วไม่อยากอ่านอะไรอย่างนี้เลย
หนู ทำไมอ่ะ
อิจฉา
อยากมี moment แบบมีคนพากลับไปที่เก่าสถานที่เก่าที่เคยไปอะไรอย่างเงี้ย
เออ
แต่ยังไม่มีไงหาไม่ได้ไปไหนดี
อยากไปอย่างนี้จังอยากไปหิมะสวยๆอย่างเงี้ย
เดี๋ยวคิดก่อนต้องไปประเทศอะไรดีวะ เดี๋ยวคิดกัน ต้องไปเจอประเทศของเก่าเนอะ
อยากหิมะสวยๆอย่างนี้จัง